สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่วัดปู่สำนักสงฆ์เนาะครับ มาตามแนวทางงวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมหกห้านะครับ พาไปรับชมรับฟังคลิปไปพร้อมกันแน่นอนครับ แต่ก่อนอื่นปู่บอกบุญมาเนาะครับ ว่าปู่สิสร้างศาลาพักญาตินะครับ หรือศาลาพักพักญาติเนาะครับญาติผู้ที่เสียชีวิตไปแล้ว เวลาจะมามาทรงสการเพิ่นเนาะครับต้องมาพักอยู่ที่นี่เพิ่นกำลังสิสร้างขึ้นใหม่ปู่เลยบอกบุญมากนะครับ ว่าให้ เอฟ ซี ถ้าผู้มีจิตศรัทธาสิสร้างนำปู่เนาะครับก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ศรัทธาปู่บอกบุญมาไว้นะครับ นี่แหละครับปู่กำลังสิสร้างเป็นเสาสิบสองต้นนะครับนี่ปู่ตี ตีเสาตีกรอบเสาไว้แล้วครับต่างแปลงแบบไว้แล้วนะครับเนาะอืมนี่แหละครับ ก็เลยบอกบุญมาให้พี่น้อง เอฟ ซี เพื่อผู้ใดอยากร่วมทำบุญเนาะครับเนาะเป็นศาลาพักพักญาติเนาะครับ คลิปนี้ก็ไปฟังแนวทางตัวเลขของปู่เนาะครับ ไปครับผม
ครับปู
ค่ะกราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
อ่าเจริญพรสาธุ
ครับปู
สาธุค่ะ
ครับ
ส่งงานบ่เนาะเก้าสอง
<laughs> เก้าสองนาะปูเนาะ
เออ
โอ้
ก็ยังบอกปู่ยังว่าดูเลข
ครับ
เลขปู่มันสอนเลขขึ้นแต้มนึง
ครับปู
อืมครับ
เออ
ทั้งขึ้นทั้งลงดิหมดที่ผ่านมาปู
เราบ่บ่ใครลงบัดนี้แต่ว่าส่วนมากสิมาส่วนมากมันสิขึ้นรถ
ขึ้นแต้มหนึ่งบ่ปู
ค่ะปู่
อืมขึ้นแต้มรถ
ครับ
ค่ะ
แต่ได้ให้บอกตรงแล้วมันเป็นอาบัติเพิ่นว่า
อ่า
อืม
ครับผมเอ้าครับปู
ค่ะ
ก็บอกอยู่บอกว่าเป็นตัวห่วยก็ให้บอกตรงแล้วมันเป็นอาบัติบอกว่า
ครับผมอืม
ก็ว่าตั้งตัวผมมามาย่ำใดก็บอกผู้เดียวนี่แต่ว่าเรียกมันเคยขึ้นแต่มัน
อืมครับ
ครับ
กับศูนย์กับหนึ่งมันก็ตัวเดียวกันก็
อ่า
อืมครับผม
ว่าอยู่นี่ล่ะ
ครับ
เนี่ยหนึ่งเจ็ดก็ต้องศูนย์เออศูนย์เจ็ดกับกับหนึ่งเจ็ดมันก็ตัวเดียวกันคือเขา
เจ็ด
ค่ะปู่
เออ
อืมครับ
อืมครับ
เออก็มันก็มันมันมีวาสนาซื่อดอกหาลังเทีย
<laughs> เนาะปู
ฝันแล้วบ่ค่ะปู่
งวดนี้ก็ฟันคือเก่าล่ะฟันต้องงวดหรือตั้งต้องงวดล่ะ
ครับ
ฝันดีป่ะครับ
ค่ะ
งวดฟันเห็นสัตว์แน่เดี๋ยวมันสิบ่ดีบ่
โอ
ค่ะ
้
อืม
สร้างบ่ค่ะปู่
ฟันว่าได้ไปเลี้ยงสร้างคนนี้
เลี้ยงสร้าง
โอ้ ค่ะ
ครับปู
ฟันว่าไปเลี้ยงสร้างจูงสร้างไปเลี้ยงว่าไปกินนาอ้ยู่ตัวนึง
โอ
อืม
มันเห็นว่า
ครับ
เราไม่เราไม่เรามีสองสามตัวเลย
สร้างไงบ่ปูตัวใหญ่บ่
โอ้ย ตัวใหญ่ตัวหัวมันสร้างเนี่ย
โอ
รถเดิ้นรถเดินก็ไปกินนาพวกนั้นจูงไปกินนาอยู่
ครับปู
โอ้
อืม
บัดละพ่อถ้าได้เรามาถามซื้อสร้างเลย
ครับ
อืม
มาถามซื้อสร้างเลยว่าบ่ขายบ่สร้างบ่ซั่นว่า
อืมครับ
ครับ อืม
ว่าขายอยู่แล้วแต่บอกว่า
อืม
ขายร้านได้หรอว่าเห็นแต่หกหมื่นจะขายอยู่ว่า
ครับ
โอ
อื้ ม
ก็แล้วว่าจังซั่นล่ะ
ค่ะ
แล้วหกหมื่นหัวก็จะขายแพงแต่ว่าเราว่า
ครับปู
แพงจังได๋นี่อันอันขายซะอันขายซะสามหมื่นเห็นว่าแต่สามหมื่นบ่ขายดอกว่า
อืม
อืม
ขายขายอยู่หกหมื่นแล้วก็แต่เอาหกหมื่นมาเอารถ
อืม
โอ้
ดอกว่า
ครับ
พอออกมาถามซื้อสร้างพร้อมติปู
เออเรียกว่าก็ทำนั่นล่ะ
โอ้สร้างไงตัวผู้หรือตัวแม่ล่ะปู
โอ้แต่ตัวผู้ตัวแม่เราบ่รู้เลย โอ้โหบ่ได้เบิ่งเลย
ครับอืม
สร้างไม่อยากโตปู่
แต่ว่า
บัดนี้คืนที่สองน่ะมาฝันสิได้บัด
ครับ
คืนที่สองน่ะมาฝัน บ้านน่ะคือ จับกบเออกบหลายหลายอยู่ในหนองว่า
ครับ อืม
จับแล้วหาข้าวหาข้าว ไปหาขาตรงเราว่าหาขาบังจังซี่มันนั่นล่ะ
อืม
ครับ
หาขาแล้วก็ก็กูมันเต้นออกมาจากกับคู่แม่เต้นออกมา
อืม
ว่ามันหักขาบ่นั่นว่ามันจับมามาหักขาบังอยู่ไหมตัว
ค่ะ
ครับปู
ต้องเบิ่งหักแต่ขาตัวมันสิแม่
ค่ะ
อืม
ก็เลยว่าหมอก็คือจังคนฝันใกล้ๆกันแต่กบกับสร้างมันก็ซ้ำกันตัว
แม่นค่ะ
ฝันที่สร้างสร้างก็ตีเป็นเก้าเนาะ
ค่ะ
อืมครับ
ครับ
กบก็ตีเป็นกบนี่ก็ตีเป็น
เก้า
เก้าคือกัน
เก่าคือกันบ่ปู
อืม
โอ้
แต่คือที่สองเนี่ยว่ามันเต้นออกจากคู่ละกบหมดเลย
ครับ
อืม
ก็เลยจับก็จับก็โยนผมไม่เข้าละ
ครับ
อืมครับ
อืม
ก็เลยว่าห่วยมาเลี้ยงมันคือสิมาแต่เก่าแท้มันสิมาบ่จังว่าเป็นล่ะ
อืม
แต่จังสิเป็นจังไดล่ะความฝันเนาะ
ครับ
ค่ะปู่
ความฝัน
เออก็
ก็คือ
แต่ทุกทุกเทียนละก็ให้ญาติโยมพิจารณาเอาละ
ครับ อ่า ขึ้นแรกนี่ฝันว่าได้ไปเลี้ยงสร้างไงบ่ปู
เออฝันว่าคือจังเอาคือจังสร้างเจ้าของเราไปเลี้ยงสร้างมันจูงไปกินหญ้าซั่น
ครับ อืม
ว่าสร้างมันกินหญ้าอยู่ในความคิดว่า
ครับ
ความฝันนึกว่ากินหญ้าง่วงบ่ง่วงปวดกินหญ้าอยู่
อ่า อ่าไม่กินยาแล้วปู
เออมีคนมาถามซื้อตัว
ครับ
เลยว่าห่วยบ่ขายหรอกคันบ่ได้ หกหมื่น
อืม
อืม
ก็เลยตีง่ายๆต้นตัวสร้างก็เป็นเก้าตัว หกหมื่น ก็หกศูนย์ต้นตัวเนาะ
อืม
อืม
ค่ะ
เก้าหกศูนย์ไปตั้งแต่ตัว
เก้าหกศูนย์สี่ปู
อืมสามโตเลยปู่
เออสามตัว
เอาแล้วแล้วคนต่อสามสามหมื่นเด็ปู
บัดนี้ก็ อ๋อก็ทั้งเก้าหกศูนย์เก้าสามศูนย์ไปตั้งแต่ตัว
โอ้
อืม
โอ้ค่ะ
ครับปู
อ่าตีมันไปสองอย่างเลยตัว
<laughs> ฝันฝันขึ้นสองนี่ เกี่ยวกับกบ
เออ กบก็ว่าก็ว่า
กบกับเก้า
กบกบกับตัวเดียวมันเต้นมาตัวเดียวก็จะว่ากบเก่าหนึ่งคือเก่ามาก็ว่ามันเก่าศูนย์เก่าหนึ่งคือเก่าตัวเนาะ
อืม อ่า
แต่ศูนย์กับหนึ่งก็
แต่ว่ามันเต้นออกแต่ว่าจับมาใส่ไว้คือเก่าเนอะปู
เออการมันใช้คือเก่า ว่าหักขามาแล้วตัวนี้ได้หักได้ที่แรกว่าหักตรงนี้มันว่ามันสิอยู่เนี่ยเนี่ย
อ่า ครับ อืม
มันหักปลายขามันมาขาหน่อยมันเห็นไหม
ค่ะไป
ครับปู
อืม
ต่อยมัน
เออเราโยนลงไปในคนว่ามันสิอยู่คือหมู่มัน
อืม ครับ
มันก็เราเต้นออกจากคู่คู่เขาจับไม่หักมันคือเขาผิดตัวนะหักขา
อืม
หักขาตัวอยู่ตัวบัดนี้
ครับ
ค่ะ
ตัวอื่นหักขาตัวมันน่าบ่เห็นบ่เห็นออกถ้ามัน
ค่ะ
มันคือน้องน้ำไหลลงว่ากลัวปลาโถก็ยังจับเอาจับเอาจับหักก็หักเอาจังว่า
ครับปู
ว่าห่วยมันคือสิมีแตะเก่าแท้ล่ะว่า
อืมครับ
อืม
นั่นละก็ฝันก็ซ้ำละแต่ว่าก็
ครับปู
ไอ้ญาติโยม เอฟ ซี พิจารณามาเล่าละ
เอา
อย่าลืมซื้อขึ้นแม่นบ่ครับ
เออขึ้นแต้มนึง
เอาปู
อืมขึ้นแต้มหนึ่ง
ตอนเลขกูเนี่ยมันสอบได้ขึ้นแต้มนึง
ครับ
ครับ
เอาสามตัวเนาะ
สามตัวก่อนปู
เอาจริงๆเลยเด้อค่ะปู่งวดเนี่ย
อืม ก็จริงก็จังแล้ว
<laughs> ตัวยังไงเลยปู โอ้สร้างไงครับพี่น้อง ปูฝันเห็นสัตว์ไงได้ครับงวดนี้ครับคืนที่สองฝันเห็นสัตว์น้อย <laughs> ฝันเห็นกบครับปูว่าจับกบไว้แต่ว่าก็เต้นออก ครับแต่ว่าก็จับมาใส่ไว้คือเก่า
ก็ตัวมันคือกันเนาะทางเนาะเออมันชี้หลายตัว
ครับ ครับปู ครับ
เราเน้นๆเลยปู่
อ่าครับผม เอาวงไอ้เน้นตัวไหนปู
ตอนแรก กูเนี่ยมันจะสอบขึ้นแต่มึงก็เด้อ
ครับ
อืมครับ
วงในปูเน้นตัวไหนเน้นให้เพิ่นไปเลยปู
พวกไม้ก็มักตัวเขานี่แหละเลขนี่แต่ว่ามันก็เราก็ขึ้นแต้มนึงแหละความหมายมัน
ครับปู ครับ
เรามักต่อเลขกูต่อกันแล้วแต่จะคิดเอาต่อความฝันเป็นจังซี่ต่อ
อืม ครับปู
ความหมายฉันได้ยินคลิปหรอกก็ว่าเลขปูเนี่ยมันชอบจะขึ้นแต้มนึง
ครับ
อืม
ค่ะ
ปู
ครับ
ให้จำได้ว่าความจะขึ้นแต้มนึงก่อน
ปู
เก้าศูนย์จะบ่เก้าหนึ่งบ่ปู
เอาจังหวะนั่นละ
อืม นี่ครับ ก็ถือว่า
อันเป็นตัวกันใช่หรอกเพราะว่ามันฝันอันว่าอันอันว่าเขาจะว่าเดี๋ยวเอาสามหมื่นก็เรียกว่าเอาเก้าสามศูนย์เรียกกันไว้ซื้อหรอกอันพี่เราตัวทั้งว่าฝัน
เก้าสามศูนย์โอ้ ครับ แต่ก็เน้นก็เน้นคือหางเดียวทั้งพี่นกปูเนาะ
แน่แน่
เน้นคือเก้าหกศูนย์
เออ
อ่าหกศูนย์เก้าศูนย์นี่ครับ
เออตอนเรียกปูเนี่ยมันเคยเคยขึ้นแต้มหนึ่ง
อืมครับ
ครับ
เห็นบอกว่าหนึ่งให้ให้ไปเก้าหนึ่งดันขึ้นเก้าสองเห็นบ่
อืม ครับ
ค่ะแม่นอยู่ค่ะปู
อืม
งวดงวดให้แปดศูนย์ก็เดี๋ยวยังมาออกหนึ่งแปดเลย
ครับ
ค่ะ
อืม
มันจะข้อสอบขึ้นนั่นสั่นละ
ครับ เอาเน้นที่เก้าศูนย์เก้าศูนย์หกศูนย์นาะปูเนาะ
แน่นแน่น
เอาไอ้ที่ฝันเห็นกบกบจากตัว
ไอ้
สร้างกับตัวเดียวบ่ปู
ตั้งตัวเดียวกบเต้นก็มากกว่าตัวเดียว
โอ้จะบอกเก่าหนึ่งจะบ่นี่บ่เนาะ
มันยังว่าจังว่านี่แหละมันจะขึ้นแต้มหนึ่งก็บ่แน่นี่ละเน้นเพราะว่าหกกับเก้ามันก็ตัวเดียวกันดูแล้ว
ครับปู อ่า ครับผมอืม
ส่วนกำลังตัวเดียวกันนะ
ครับปู
ค่ะปู
พอเต้นขึ้นมาเอากบหลายตัวก็เต้นขึ้นมาตัวเดียวนั่นละ
เอาแต่ว่าบ่เขียนให้เก่าหนึ่งนี่บ่มักบ่ปูหรือยังไง หรือให้พิจารณาเอา
เอาด้านมันด้านมันหลายก็เลยบ่จะเขียนให้เก้าหนึ่งสิเอาอยู่บ่หันเอาก็เขียนลงไปอีกก็ได้ตัวตั้งแต่
อ่า
ปู่ก็บอกอยู่เด้ว่าให้ซื้อขึ้น
อืม
เออเฮ้ยเฮ้ยดันคือ
ก็ให้ติดไว้
เออ
แต่บ่เห็นคลิปบ่บ่จะเอาบ่
ไงเขียนเขียนไว้แล้วว่าปู่ซั่น
<laughs>
อ่า
อ่าเอากันไว้ก็ได้ปูเขียนว่ากันไว้ก็ได้ครับผม
ทางเดียวอยู่บ่ เอาเรื่องเก่าเลยมันออกเก่าเรื่องตกบ่บ่เรื่อง
มันมันออกเก้าสองค่ะ
บ่
แม่นปู
ที่บอกมันออกโดนไป
แม่นบ่
ฝันครับผม
เออ
ฝันเห็นสัตว์ไงครับปูว่าได้ไปเลี้ยงสร้าง ครับปูกับเราความฝันให้ฟังเลยเด้อครับผมปูเน้นที่ชุดนี่ครับเก้าหกศูนย์ ครับพี่น้องหกศูนย์เก้าศูนย์เน้นแค่สองคู่เท่านั้น
เออ อืม
ครับเก้าหกนี่ตัวร่องซื้อครับปูว่าบ่มักกับบ่เป็นหยัง
ครับเอิ้นกับตั้งแต่ก็ว่ามันบ่เลขปูมันเคยเคยขึ้นตัวนึงเพราะว่า
กับ หนึ่งเก้าหนึ่งเก้าหนึ่งหกนี่ปูกับที่ว่าหนึ่งเก้าเก้ากับหกนะครับกันไว้ครับผมชุดนี้ครับเก้าสามศูนย์ก็เป็นตัวกันครับผมเก้าสาม
นี่แหละครับแนวทางของ ปู่สำนักสงฆ์เนาะครับงวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมหกห้า
เขาน่าจะสามหมื่นแต่หมื่นสองหมื่น
ปู่ฝันว่าเห็นช้างเนาะครับ
แต่ว่าโอ้เด็กก็เรื่องว่าเรื่องว่าซื้อเลขตกสองเลย
กับกบ ตามที่ปู่เล่าความฝันให้ฟังปู่ก็ตีเลขออกมาเนาะครับเนาะนี่
ว่าผมอะไร
เก้าหกศูนย์
เห็นน้ำวาสนาว่าเราว่าได้ซื้อเลขแล้วผมมีแต่เรียงว่า
หกศูนย์ เก้าศูนย์ เก้าหก
จนวันที่สิบแปดผมเราตั้งแล้วว่าโลก
หกศูนย์ กับเก้าศูนย์นี่ปู่เน้นให้นะครับ
ไปวันที่สิบหก
อืมอันนี้ตัวรองก็คือเก้าหกครับ
ไปลมลงลมวันที่สิบหก พอดีวันที่สิบแปดเรื่องเรื่องมาไปเขาเลยถอดรถขึ้น
ตัวตัวกันเนาะครับ ปู่ว่า เก้าศูนย์กับเก้า กับ
อ๋อเพราะว่าสามหมื่น
กับ
ก็เลยว่าเราอยู่ในห้องละลาผมบอกเลยผมว่า
หกศูนย์นี่ นี่แหละครับ หนึ่งเก้า
ติดต่อทะเบียนรถที่ยัง
หนึ่ง หกนะครับ
รถฝันเกี่ยวกับเรื่องเก่างวด
เปลี่ยนมาป้ายมาใหม่เหรอปู
เปลี่ยนทำไมเปลี่ยน
อันนี้ตัวกันไว้แล้วครับ
เปลี่ยนป้ายขาวมาหน่อย
เก้าสามศูนย์ เก้าสาม สามศูนย์
ไปเดี๋ยวไม่วะ
อ่า กับพิจารณาเนาะครับ
ห้าห้า
ถ้ามาคลิปนี้
ห้าศูนย์ปู
กะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ขวัญฟ้าพาโชคเลยนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัย มาณที่ดีด้วยนะครับ
ต่อแล้ว ออกเงินต่อไปก่อน
คลิปนี้ก็สวัสดีครับผม
หาศูนย์ตัวไปเลย